สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการรีทัชผิวด้วยโปรแกรม Photoshop โดยไม่ใช้โปรแกรมเพิ่ม ตอนนี้เราก็อยู่กันในโปรแกรม Photoshop ขั้นตอนแรกที่จะทำเลยก็คือ Copy Layer ขึ้นมาครับ2 Layer Layer แรกก็จะเป็นในส่วนของสีครับ ส่วน Layer ที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Texture ก็ตั้งชื่อว่า Color กับ Texture ไว้ครับผม เมื่อเราตั้งชื่อ2 Layer เสร็จแล้วครับ เราทำการปิดตา Layer ของ Texture ไว้ก่อน คลิกที่ Layer Color ครับ เราไปที่ Filter จากนั้น Blur แล้วก็เลือก Gaussian Blur ครับ จากนั้นเราก็มาปรับความเบลอครับ Layer นี้ก็คือ Layer ของ Color ใช่ไหมครับ เราก็ปรับแค่ให้ Texture มันหายไปเท่านั้นเองครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องปรับถึงขั้นว่าเป็นวุ้น เมื่อเราได้ Layer ของ Color แล้วนะครับ เราก็จะไปทำที่ Layer ของ Texture ต่อครับ กดที่ Layer Texture ครับ จากนั้นกดที่ Image แล้วก็กด Apply Image ครับ ในช่องของ Layer ครับ เปลี่ยนเป็น Color Scale 2 Offset 128 Opacity 100 Mode Subtract กดโอเคเลยครับ เราก็จะได้รูปเหมือนภาพวาดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยน Blending Mode เป็น Linearize เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปกลับมาเหมือนเดิมครับผม แต่จะแยกเป็น Detail กับ Color เมื่อเพื่อนๆทำ2 Layer นี้ได้แล้วครับ ให้กดไปที่ Layer ของ Texture ครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอา Detail ส่วนที่ดีมาแปะ Detail ส่วนที่เสีย ก็คือเราจะเอาไอ้ตรงที่เป็นสิวครับ ออก เราจะเอา Detail ตรงที่ไม่เป็นสิวมาใส่แทน ก็จะได้แบบนี้ครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ารอยใหญ่ๆทำไมมันยังไม่หายไป เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ทาสีใหม่ครับ ในส่วนนี้เราจะทำแค่ detail ก่อน เราทำการซ่อม detail ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราค่อยมาทำที่สีต่อ ก็จะทำแบบนี้ครับกับทั้งหน้าเลยในส่วนของที่เป็นสิวครับ ก็จะเร่ง speed วิดีโอขึ้นมานิดนึงนะ ผมจะใช้เครื่องมือเป็น Patch Tool นะ หรือเพื่อนๆถนัดเป็น Clone Stamp หรือเครื่องมืออย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ขั้นตอนนี้เราแค่ต้องการเอา detail ที่ดีมาโปะแทนที่เป็นสิวแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆเลือก detail ที่ใกล้เคียงที่เดิมให้ได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเอาหน้าผากมาใส่ตรงแก้ม เอา detail ตรงแก้มไปใส่ตรงหน้าผากก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะ ความหยาบลักษณะของผิวจะไม่เหมือนกัน เอาที่ใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดครับ แบบเนี้ย แบบที่ผมทำ เสร็จแล้วเราก็มาลองกดปิดเปิดตาดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ detail ที่ค่อนข้างที่จะพอใจละ เราก็จะมาในส่วนของ Color ครับผม Color ก็จะเป็นในเรื่องของสี เราก็จะเอาสีที่ใกล้เคียงกับที่เดิมนี่แหละครับ มาโปะ อาจจะใช้เป็น Patch Tool Clone Stamp หรือใช้บัตรจิ้มสีมาระบายเลยก็ได้ ในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องมองเรื่อง detail แล้วนะ detail เราจบไปแล้ว เรามามองแค่เรื่องของสี ผมก็จะหาสีที่มันใกล้เคียงครับ มาโปะกับที่เป็นสิว ในขั้นตอนก่อนหน้านี้เราทำการวาง detail ไว้แล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเราเอาสีไปใส่ ครับเนี่ยครับผมวงแล้วก็ผมไปเลือกสีมาใส่แบบนี้ใกล้เคียงกับที่เดิมก็จะเนียน เมื่อรอยใหญ่ๆไปหมดแล้ว ขั้นตอนนี้ผมจะไปใช้ brush แล้ว ใช้ brush เพื่อเกลี่ยสีครับ จะเลือกสีที่ใกล้เคียงแบบนี้ครับ มาระบาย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  จะใช้ flow ที่ประมาณ 5-10 ครับผม opacity 100 เนี่ยครับ จิ้มสีที่ใกล้เคียงเนี่ยแหละ แล้วก็ระบายระบายระบายเกลี่ยไปครับ ตรงไหนที่เรามองว่าสีมันไม่สม่ำเสมอ เป็นริ้วรอย เป็นรอยแดง รอยด่างอะไรแบบนี้ครับ เราก็ระบายระบายไป เลือกสีให้ดีครับ เลือกสีที่ใกล้เคียง ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็จะสว่าง ส่วนที่มันเป็น shadow มันก็จะมืด อะไรแบบนี้ ถ้าเราเอามืดไประบายตรงที่มันสว่าง มันก็จะด่างๆ ก็เลือกดีๆครับ เลือกที่มันใกล้เคียง เนี่ยครับ เราก็ระบายไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเนียนขึ้นไปเรื่อยๆ เนียนขึ้นไปเรื่อยๆ แบบเนี้ย มันเป็นขั้นตอนของการเกลี่ยสีไงฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ texture นะครับ เราเอาสีมาระบาย แต่ว่าเราไม่ได้โดน texture ก็คือแค่มันเป็นสีเอง เพราะว่าเราแยก layer ของสีกับ texture ออกจากกันครับ เพราะงั้นมันจะไม่โดนกัน แต่ถ้าเรากด layer ผิดไประบายที่ layer ของ texture ครับ เรียบร้อยฮะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นวุ้นอะ รูขุมขนหายหมดอะไรแบบนี้ ลองมาเปิดปิดตาดูครับ ดูการเปลี่ยนแปลง ก่อนทำและหลังทำเนี่ยมันต้องออกมาแบบเนี้ย เหมือนว่าเราไม่ได้ทำ เหมือนเขาไม่เคยเป็นสิว แบบนี้ก็ถือว่าดีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบว่าผิวเนียนขึ้นมาอีกครับ คราวนี้ครับเราไปที่ blur เราก็จะ เอา blur เนี่ยครับ ไประบายที่ layer ของ Color Color นะครับ ไม่ใช่ Texture นะครับ ถ้า Texture นี่เป็นวุ้นทันทีนะฮะ ก็จะเป็นการเกลี่ยสีเหมือนกันครับ ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่แล้วเราจิ้มสีใกล้เคียงมาโปะใช่ไหม มันก็จะมีความเหลื่อมกันอยู่ คราวนี้ครับเราก็จะเบลอไอ้ความเหลื่อมนั้นนะเข้าหากัน มันก็จะเนียนขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง เสร็จแล้วเราลองมาเปิดปิดตาดูการเปลี่ยนแปลงดูครับ เห็นไหมครับ เหมือนเขาไม่เคยเป็นสิวมาก่อน ถ้ายังไม่พอใจก็รวม layer ครับ จากนั้น Copy Layer กด Ctrl Shift A เข้า Camera Raw ไปที่ Basic แล้วก็มาลด Texture ออกให้หมด แล้วก็จะได้ผิวเป็นพลาสติกแบบนี้มา คลิก Layer Mask ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็ใช้ brush สีขาวระบายส่วนที่ อยากให้เนียนครับ ใช้ flow แค่น้อยๆครับ ใช้แค่ 15 พอ ค่อยๆระบายระบายครับ อย่าไปลูดทีเดียวทั้งหน้านะครับ ถ้าลูดทีเดียวทั้งหน้านี้มันก็จะเป็นพลาสติก ค่อยๆทำครับ ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆระบายไป เสร็จแล้วก็มาเปิดปิดตาดูครับ เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงจากที่เราลบ texture ออกประมาณหนึ่งในเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะเนียนขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นพลาสติกครับ จากนั้นเรามาสร้าง layer เปล่าขึ้นมาอันนึงครับ แล้วก็เปลี่ยน layer เป็น soft light เราจะมาเพิ่มความสว่างให้กับผิวกันครับ ใช้ brush นะฮะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวครับ จากนั้นกดโอเคได้เลย เราก็มาระบายส่วนที่เราอยากให้สว่างขึ้นมาครับ ผมจะใช้ flow น้อยมากเลยนะ จะเหมือนว่าค่อยๆไล่น้ำหนักเอาแบบนี้ครับ เหมือนเราแรงเงาภาพครับ เราค่อยๆไล่น้ำหนักไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรแบบเนี้ย ค่อยๆไล่เบาไปหนัก ถ้าไม่พอก็ระบายซ้ำดีกว่า ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำผิว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปด้วยครับผม ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับผิวแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการลดหุ่น การใส่แสงปลอม การทำโทนภาพอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะข้ามไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ